โย่ วันนี้มาส่งรถกับโจโตอินกันครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจโตอินนะครับ วันนี้พามาชมรถเท่ๆ มีแต่รถเฟี้ยวๆ มีแต่รถจับจับลูกค้าเคยขับกันไหมล่ะครับ ถ้าเคยขับแล้วมันไม่เท่ เดี๋ยววันนี้โจพาแต่งแบบฟรีๆนะครับ วันนี้นะครับเราพามาดูนะครับเจ้า Everest Titanium นะครับสี่คูณสองนะครับ ตัวนี้นะครับเรากำลังจะส่งมอบแล้วนะครับ มีแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นกระจัง Ford นะครับ F O R D นะครับจะเป็นกระจังรังผึ้งใหญ่ ๆ แบบนี้เลยระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เราจะใส่เป็นชุดวิกเตอร์ให้ลูกค้านะครับ อันนี้น้องโจแถมนะครับ อยากจะบอกนะครับ segment แบบนี้แต่งดุดุแบบนี้สีขาว clean clean หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันครับ ตัวนี้นะครับเราใส่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ รัดด้วยยางซูแม็กนะครับ ดีไซน์ออกมาสวยนะครับ เป็นยางนะครับของซูแม็กแม็กของแวมไพร์นะครับ ตัวนี้จะใส่ยางนะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ segment นี้นะครับ warranty อยู่ครบ ห้า ปี แสนห้าหมื่นกิโลนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ ขับไปแบบนิ่มแบบนวลได้นอนครับ ด้านข้างครับน้องโจก็ใส่เป็นที่ครอบมือเปิดให้ลูกค้านะครับ ในกรณีลูกค้านะครับมีเล็บนะครับรถจะไม่เป็นรอยนะครับ คุณผู้ชายก็ถูกใจนะครับ ส่วนด้านหลังครับน้องโจก็ใส่พวกครอบฝาท้ายให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ทั้งหน้าและหลังนะครับ ออกมาดีไซน์ได้สวยๆเลย ตัวนี้ด้านหลังนะครับเป็นชุดวิกเตอร์นะครับ ท่อนะครับจะเป็นท่อคู่นะครับ เป็นเลขแปดนะครับ เป็นแบบเงานะครับ สวยงามฉ่ำนะครับ แต่งแบบนี้น้องโจแต่งให้ฟรีนะครับ ถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับเอเวอเรสต์นะครับไม่ว่าจะรุ่นอื่นรุ่นไหนของ Ford นะครับน้องโจจัดแคมเปญพิเศษให้นะครับ โทรหาน้องโจได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง หก ห้า สาม นะครับ วันนี้นะครับต้องรีบไปส่งมอบก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะรอนานนะครับ แถมให้แบบนี้เลยนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ โทรมาหาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ